สวัสดีค่ะ เจ็ดโมงเช้าค่ะเพื่อนๆเว้าค่อยเด้อ อั่น กระต่ายหลายหลาย กระต่ายหยังมาตัวใหญ่แท้ อันนี้เป็นครอบครัวค่ะ ลูกมันอยู่ไส นี่อีกตัวหนึ่ง เบิ่งค่ะ อยู่แคมปิ้งนะคะเนี่ย พออยู่สวนสวรรค์ข้อยบ่เคยเห็นกระต่ายซั้นเดะ ตอนนี้ข้อยนั่งอยู่ใน อั่น รถบ้าน ค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่ข้างใน ข้อยบ่กล้าเปิด อั่น หน้าต่างข้อยย้านมันแล่นหนี เบิ่งแหน่ อยู่เนี่ยข้อยเห็นกระต่ายหลายหลาย ตัวน้อยน้อยไปทางใด ตัวน้อยน้อยมันแล่นหนีมันย้านเสียงรถ เบิ่งเด้อ แอบถ่ายค่ะ แอบถ่าย เดี๋ยวมันสิแล่นหนี ตัวใหญ่ร้ายว่ะ เดี๋ยวลูกมันก็มาเด้อ แต่เบิ่ง มันมีลูกพร้อม มันสิเหลียวเห็นข้อยอยู่ห่าใดบุ ข้อยบ่กล้าเปิดหน้าต่าง <laughs> ข้อยย้านมันแล่นหนี โอ้ย ตารัก กระต่ายตัวบักใหญ่ อยู่เมืองไทยข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ <laughs> อยู่สวนสวรรค์ข้อยก็บ่เคยเห็น พู้นตัวหนึ่งอยู่ข้างบนพู้นพู้นพู้น เห็นบ่คะเบิ่งเด้อ พู้น มันนั่งอยู่พู้น เพี้ย มันซุมได้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็มา สามตัวค่ะ พ่อแม่ลูกก็ได้บุ นี่เพื่อนเพื่อนเบิ่งเด้อ ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพู้น พ่อแม่ลูกแล้ววะ ป๊าด อยู่นี่กระต่ายหลายคัก เก็บวิดีโอไว้ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ มื้อนั้นข้อยไปย่างก็พ้อกวางน้อย แต่ว่ากวางเห็นดู๋อยู่ แต่ว่ากระต่ายข้อยบ่เคยเห็น อืม เด้ เดี๋ยวตัวนั้นก็แล่นมา <laughs> ข้อยเว้าค่อยเด้อค่ะ เว้าแรงบ่ได้เดี๋ยวมันสิแล่นหนี <laughs> เออ ยามมื้อเช้า ยาม ช่วงบ่าย เที่ยมันก็ย้านคน บางเทื่อนึงคือจั่งมัน มันก็ ช่วงบ่ายบ่ายสายสายมันก็มีเดะ มันก็ออกมา ออกมาหากินเนาะ ว่าแต่บ่เข้ามาในเต็นท์บ่เป็นหยังดอก สิเอาแครอทไปวางไว้นำ ย้านเพิ่นว่าว่ะ <laughs> เอาแครอทไปวางไว้มากิน เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนเพื่อน มันแดดร้อนมาหลายมื้อ ฝนตกเมื่อคืนนี้ไคแหน่ ขี้ฝุ่นบ่หลาย มื้อนี้ก็สิบ่มีฝุ่นซี้นะ ฝนบ่ตกหลาย อั่น ฝุ่น โอ๊ย รถแล่นผ่านฝุ่น ทุกข้อยอยู่ใต้ร่มบัดนี้ ฝุ่นมาทางพี้เบิด ได้ตั้งแคมป์แล้วก็เลยคร้านย้ายตั่ว เอ้า คือบ่มาฝนตกพู้น อยู่ไกลๆมัน ตัวนี้ ตัวผู้หรือตัวเมียวะ เอาไว้ซูมได้ส่ำนี้อะ อันนี้กระต่ายใหญ่ หูยาวๆ มันกระต่ายมันมีสองพันธุ์เนาะ สิมีซุมน้อยๆก็มี ตัวนี้ อยากให้อีกตัวหนึ่งมันแล่นมา มันบ่แล่นมาวะ มันอยู่พู้นน่ะ เห็นเห็นเงาน้ำน้ำตาลอยู่เนาะค่ะเนาะ มันกินหญ้า อืม โอ้ย นี่เด้ลูกมัน ใส่แล้ว ลูกมันหลบอยู่นี่นี่เอง โอ้ย สี่ตัวตัวนี้ ยอมมาก ตัวนี้ ลูกน้อยมันไปทางใด ลูกน้อยมันแล่นอยู่นี่แล้วมั้งหั่น จักไปทางใดแล้ว สรุปแล้วมีสี่ตัวค่ะ อุ้ยมาแล้วอีกตัวนึง ตัวนึงมาแล้ว มันมีแสดงว่ามีลูกสองตัว ตัวนี้อยู่หม้องเก่าอยู่ ตัวนี้ แสดงว่ามีสี่ตัวทั้งหมด เป็นครอบครัวค่ะเพื่อนๆ เห็นชัดปะ ข้อยออกมาถ่ายข้างนอกเลยเด้นี่ ข้อยย้านมันแล่นหนี ข้อยออกมาถ่ายข้างนอก ซูมออกนะ ซูมออกก็บ่เห็นชัดปานใด ค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> จ้า บ๊ายบายจ้า